สวัสดีก่อนพี่น้องตั้งไลน์นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้กลับมาไม่ใช่อะไรนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้ไปติดตาม วันนี้จะมานำเสนอสองช่องของ YouTube นะคะว่า อ่า อยากจะโปรโมทหรือว่าเขาฝากมาโปรโมท <laughs> ก็ไปช่วยกันติดตามให้หน่อยนะคะ อ่า ช่องแรกก็เป็นใครอื่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลงตรงนี้ไว้นะคะ ช่องของเจ๊หอมนั่นเองสำหรับพี่ๆที่ เอ่อยัง
ถ้าเราเป็นคนที่ไปให้ประโยชน์
หาชื่อหรือหาอะไรไม่เจออย่างเงี้ย จะเอาลง
ทำความดี
ใส่ตามชื่อตรงที่ขึ้นหน้าจอตรงตอนนี้นะคะ
ด้วยมีกุศลและเจตนาเป็นที่ตั้ง
ก็เข้าไปติดตามกด
ไม่ต้องกลัว
subscribe ด้วยนะคะก็
และให้ใช้การให้ของเราเนี่ยออกไป
ซับ ยัง ไม่เพียงพอนะคะ ตอนนี้มี
เหมือนอย่างยุคปัจจุบันเนี่ย
ห้าร้อยเดี๋ยวขอดูไปบ้าง
เวลาคนทำความดีเนี่ย
ห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
กลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าสร้างภาพ
เดี๋ยวหลังจากที่น้องเหมยลงคลิปไปเดี๋ยวจะมารอลุ้นว่ามันจะขึ้นมากี่คนนะคะ
แต่ถ้าเราเป็นคนที่แน่ใจว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ มันเป็นปกติของเรา ก็ทำให้มันเป็นภาพจริงที่จะจดจำว่า
ชื่อหอม Official นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะช่องแรก
ทำไปง่ายๆ
ก็เจ้าหอมก็จะลง
ไม่ต้องไปแคร์ว่า
เพลง แล้วก็
สุขก็รู้ว่าสุข
อย่างอื่นนี่ก็คือแบบ
ก็อย่าเผลอฟุ้งมากอย่าละเมิบมาก
ไม่รู้ว่าเจ้าหอมจะทำคอนเทนต์หรือว่าจะลงแต่เพลง
เดี๋ยวมันจะหลงไปนะ ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อย่าสะอึกสะอื้นนาน
ก็ยังไม่แน่ใจนะ ตอนนี้ก็มีแต่เพลงนะคะ
เดี๋ยวจะซึมเศร้า
แล้วก็ไปฟังกันด้วยมีสองสามเพลงนะคะ
รู้สึกรู้ทุกข์ว่าเป็นของชั่วคราว
แล้วก็ เพลงหนึ่ง ตอนนี้มีอยู่หน้าปกสี่เพลงนะคะ
ละให้เร็ว
สี่ห้าเพลง ก็ไปปั่น
จะเหนือสุขเหนือทุกข์
หรือว่าช่วยแชร์ให้ยอดซับผู้ติดตามขึ้นมานิดนึงนะคะก็
ซึ่ง คิดเองแล้วกัน ว่า
ให้มันครบ หนึ่งพัน ซับ จะได้แบบ
อยากมีชีวิตที่เหลือแบบนั้น
เอ่อ เพลงแบบมันไม่ติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นแบบยังไง
ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลก
เราเอาลงแล้วมัน
เวลาเราพอใจเราก็จะฟู
เขาเอาไปลงซ้ำมันก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราใช่ไหม
ก็มีสติถอนความพอใจ
ก็
พอไม่พอใจเราก็จะแวบ
อยากให้จอมถึงหนึ่งพัน ซับนะคะ
ก็มีสติ
ก็แล้วก็อีกช่องนึงนะคะก็เขาฝาก
ถอนความตีสติ
มา
ชีวิตแค่นี้เอง เห็นความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้
เดี๋ยวหาชื่อแป๊บ
แล้วละได้เลย
ลืมชื่อเขา
คือถอนให้ได้เลย
คือ
การถอนนี่คือปัญญาขบวนการของมรรค
อ่าช่อง ช่องเนี้ยที่น้องเมย์จะ
คือการถอน
มาโปรโมทให้โปรโมทนะเขา
ถอน อวิชชาให้ได้เลย
ทำเพลง
ถ้าอวิชชา
พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยาก
ทุกข์ก็รู้ สุขก็รู้ว่าสุข
จะ ฟังเพลงลื้อ
ก็อย่าเผลอเพลินมากอย่าละเมิบมาก
ไทยไตลื้อหรือเพลง
เดี๋ยวมันจะหลงไปนะ
น่าจะเกี่ยวกับแต่เพลงไทยลื้อนะคะ
ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ อย่าสะอึกสะอื้นนานเดี๋ยวจะซึมเศร้า
แล้วก็ตลกไตลื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะเอาลง อันนี้เป็นคนแต่งเพลงให้เจ๊หอมนะคะ
รู้สุขรู้ทุกข์ว่าเป็นของชั่วคราว
เอ่อ เพลง ที่ร้องล่าสุดอะค่ะ ลำมงไต
ละให้เร็ว
ก็เขาเป็นคนแต่ง
จะเหนือสุขเหนือทุกข์
หรือว่าญาติเขาแต่งไม่แน่ใจ
ซึ่งมีความจริง
<laughs> ก็เออ เอาเป็นว่าเขาเป็นคนทำดนตรีแล้วก็เขาเอาเพลงมาให้ร้องแล้วกันนะคะ
ว่า อยากมีชีวิตที่เหลือแบบ
ก็ เขาจะลงเฉพาะเพลงไตลื้อถ้าพี่ๆท่านไหนที่อยากฟังเพลง
ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลก เวลาเราพอใจเราก็จะอุ้ย
ไตลื้อหรือตลกไตลื้ออะไรเงี้ย เข้าไปกดติดตามให้
ก็มีสติถอนความพอใจ พอไม่พอใจเราก็
หน่อยนะคะตอนนี้เขาก็ไล่เลี่ยกับเจ๊หอมแล้วนะคะ
เราก็มีสติ
ห้าร้อยสามสิบแปดคน
ความดีกับความ
เพราะเขาเอาลงเยอะไง
เออเขาเอาลงบ่อยอยู่ แต่ว่า
แค่นี้เอง
อ่า
เห็นความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้แล้วละได้เลย
พี่ๆที่ถ้าชอบ เอ่อภาษาลื้อหรืออะไรเงี้ย
ได้เลย
ไปกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ
การถอน
เพราะว่าเขาจะเอาลงเพลง
กระบวนการของมัน การ
แล้วก็ตลก
วิชาให้ได้เลย
ภาษากรรม
อวิชชาไม่มี
ภาษาไทยลื้อไทยลื้อพูดง่ายๆก็ไปฟังกันได้ว่าจะเข้าใจกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ
สุขก็รู้ว่าสุข ก็อย่า
ก็พี่ๆที่
มากอย่าละโมบมากเดี๋ยวมันจะหลง
อยู่เชียงใหม่ลำพูนที่เป็น เอฟ ซี น้องเหมยอ่ะก็เนี่ยฟังอันนี้รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ก็อยากจะมาฝากสองช่องนี้แหละค่ะแล้วก็
การไม่เอาผลประโยชน์
จะมีเพจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจน้องเหมยด้วยนะคะว่า เอ่อเพจก็เพจก็มีแต่ว่าเอ่อกลุ่ม เอฟ ซี น้องเหมยนะคะ ก็นี่ตามที่ขึ้นนี้เลยนะคะ ขึ้นหน้าจอให้ไว้ไว้ให้เลย ใครอยากจะมาเข้ากลุ่มก็ได้ แล้วก็อยากไปติดตาม เพจน้องเหมยก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็
แล้วมีมีใครอยากให้เจ๊ทำอะไรลองลองลองให้เขาเสนอมาดิ
อ๋อเจ๊หอมถามว่า ช่อง YouTube เจ๊หอมนะตอนนี้มีแต่เพลงนะคะ แล้วก็หาคอนเทนต์ไม่ได้ว่าจะทำยังไงนะคะ ก็ พี่ๆก็ไปเม้นที่คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปที่ YouTube เจ๊หอมเลยจะได้รู้ว่า พี่ๆเขาอยากให้ทำแนวไหนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเจ๊หอมถามมานะคะ ก็พี่ๆเข้าไปดูที่หอม Official แล้วก็ไปกดคอมเมนต์ถามได้เลยตอบถามเลยว่าชอบแนวไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เจ๊หอมฝากมาถามพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็
คือคนโกหกเนี่ย
เพจน้องเหมยก็
มันมาจากความโกหก
ไทยลื้อรัฐฉานนะคะ ไทยลื้อรัฐฉาน
คนที่โกหกมาจากความ
แล้วก็
และขี้โกหกเนี่ยถ้าโกหกได้
เพจ ของ เอ่อไทยลื้ออินดี้นี่ก็จะมี
อะไรผิดได้เยอะ
กลุ่ม เพจของเขาอยู่นะคะ ไทยลื้ออินดี้ก็ไปกดติดตามไว้นะคะจะมีแต่กลุ่มอ่าเอาลง
มันผิดได้เยอะ คนที่โกหกมันก็ผิดศีล ข้ออื่น
อ่าอะไรนะเกี่ยวกับไทยลื้อ
เพราะฉะนั้นถ้าสามีเป็นคนโกหก
พี่ๆท่านไหนที่ อยากรู้หรือเขาแชร์อะไรกันอะไรเงี้ย
หน้าที่ของเราก็คือ
แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ
ออกมาว่า ความจริงบางอย่าง
ลื้อๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากนะคะ ก็ไปกดติดตาม
แต่ถ้าไม่อยาก
แล้วก็เข้าไปดูได้ เพราะว่าบางทีอ่ะพี่ๆอ่าถามน้องเวยไงน้องเวยก็ไม่เข้าใจไงก็เลยเอ่อเข้าเข้ากลุ่มเขาไว้
โกหกเนี่ย มันมาจาก
แล้วก็เขาจะลง
ที่โกหกมาจากความ
อะไรนะเกี่ยวกับไทยลื้อ
และขี้โกหกเนี่ยถ้าโกหกได้
เพราะว่าบางทีพี่ๆอยากรู้ว่าไทยลื้ออย่างเงี้ยงุ้น
อะไร
คือน้องเวยบางทีไม่รู้จริงๆอะค่ะก็เลยแบบ
ผิดได้เยอะ คนที่โกหกมัน
<laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงไง ก็เลย
มันก็ทำศีลข้ออื่นทะลุ
ไปติดไปอ่าไปกด
เพราะฉะนั้นถ้าสามีเป็น
อ่าติดตามเพจไทยลื้ออินดี้
ที่ของเรา
ก็เออจะมีแต่กลุ่ม
เขา
ที่แบบเป็นคนไทยลื้อหรือว่าแชร์สาวไทยลื้อเพลงไทยลื้อ แล้วก็
แต่
ภาษาไทยลื้ออะไรเงี้ยก็มีครบเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามน้องเหวยด้วยนะคะเพจ
เราจะมาอยู่ในคำของแม่ ไม่มีคำว่าบาป
ไทยลื้อ รัฐฉาน แล้วก็
ไม่มีคำว่าบังเอิญ
เอฟซี
เราไปเกี่ยวข้องกับใครไม่มีคำว่าบังเอิญ
นะเหมยเมืองยองรัฐฉานนะคะก็
ฉันรู้จัก
ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
เธอผูกเวรหมายมั่นกับเขา
วันนี้ก็มานำเสนอสองช่องนะคะ ก็มาบอกกับพี่ๆติดตามสองช่องนี้นะคะก็
การเกิดครั้งนี้ต้องเป็นการ อยู่อย่าง ปัจจุบันขณะ
เอ่อให้กำลังใจ <laughs> ขอให้ผ่าน หนึ่งพันซับก็
เขาจึงเป็นคนพิเศษสำหรับเราผมรักใครจำไว้เลยคำว่าบังเอิญ
โอเคแล้วนะคะขอให้เขาผ่านแล้วก็ ก็อาจจะ
ถ้ารักใครคนนั้นต้องไม่ผูกเวรหมายมั่นพูดไว้เลย
คนก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ทำมาหลายเดือนแล้วก็
พูดไว้เลยในฐานะผู้
ยังไม่ผ่านสักทีอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ผ่านก็เลยมาโปรโมท
ถ้าเธอรักใครเธอต้องไม่ผูกเวรหมายมั่นเลย
ให้นะคะสองช่องนี้นะคะก็
แม่ลูกรักกันแต่ทำไมถึง
อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้คนเข้ามาดูเยอะๆนะคะ
ไม่แคร์
ช่วงนี้น้องเหมยก็ไม่ได้มีคลิปเลย ไม่มีคลิปเลย ก็อยู่แต่บ้านวนไปนะคะ
ถ้าเธอขาด care share respect เธอจะกลายเป็นคนที่มีแต่สิ่งที่มี
เอ่อฝนตก เมื่อวานกะว่าจะถ่าย
ไม่มีประโยชน์
แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ คลิปก็อาจจะห่างหายไปบ้าง นี่เห็นไหมกีตาร์ยังเล่นไม่เป็นเลย
ถ้าเราไม่ใช่สิ่งนั้นเป็นไปเพื่อให้เกิดกุศล
ถ้าเล่นเป็นเมื่อไหร่เราจะมา
แม้แต่ศัตรูมียังเป็นกุศลได้เลย
ทำคลิป ตีกีตาร์แล้วก็ลงคอนเทนต์
มะเร็งที่เป็นอยู่ในร่างกายเรายังเป็นกุศลได้เลย
แนว น้องเพลงอะไรอย่างนี้
ถ้าเราไม่กลัว
นะคะ แต่ว่า
และไม่ผูกเวร
ยังยังยัง ยังไม่ไปไหนเลยยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยนะคะก็โอเคนะคะไปแล้วนะคะ
ฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องการอนุรักษ์ธรรมมันไม่ได้พูดว่าคุณมาใส่เสื้อสีขาวกินข้าวสองมื้อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ยืนเดินนั่งนอนหลับตาแล้วคุณได้ทำอะไร
ให้ทั้งสามช่อง เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ปัญหามีไว้เพื่อให้คุณเติบโต
สวัสดีค่ะ
Hey, I do love, I do yeah. I put on for my city, you know I always.